เตวดาอันฮักษาเมืองพิงเตวดาอันฮักษาเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวนี้สนิจจังวุธาปัจจายโนจัตตาโร
เอาไม้วางเอาไม้เอามาวาง
เอาผ้าออก.
เอาบาตร
เอาตักบาตรได้โยม โอ้ย โอ้ถึง อ่ะ
พระพุทธรูปที่อยู่ข้างหลังนะครับ ชื่ออะไรครับหลวงพ่อ
พระเจ้าอินทร์สานครับ พระเจ้าอินทร์สาน
ใช้อะไรทำครับ
สานด้วยไม้ไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ไร่มุงครับไผ่นี้ก็มีลักษณะพิเศษแตกต่างกับไผ่ทั่วไปไผ่นี้จะขึ้นตามภูเขาที่สูง แล้วก็อยู่ตาม ริมน้ำที่เยือกเย็นอ่ะพื้นที่เย็นๆไผ่นี้จะขึ้นแต่ว่าถ้าตามเขานี่ไผ่จะไม่ขึ้นไผ่ ภาษาไทยเรียกว่าไผ่ไร่มุงถ้าภาษาคนไทยเรียกว่าไม้ฮกเคอ กับไม้มุง
ไม่มุง
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
จาน
3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนเนี่ย
สี่เริ่มถ้าองค์นี้นะครับเริ่มเอาไม้ก็ตั้งแต่วันที่ 27 ของ กรกฎาเนาะก่อนเข้าพรรษาหลังจากนั้นก็มาเริ่ม เหลาไม้อะไร เหลาไม้เสร็จก็ เริ่มสานนี่คือวันที่ 9 ของกันยา 2566 นี่ครับ
9 วัน 9 เดือนนะฮะ
วันที่ 9
ใช้จำนวนเท่าไหร่ครับไม้ไผ่นะครับ
ไม้ไผ่นี่ภาษาเออนะเขาอ่าน
99,000
อ๋อ
เห็น9,099นั่น
อ๋อที่อาจารย์ตั้งครับ
ที่อาจารย์ตั้ง
99,999 เส้น
เส้น
ครับ
มันเป็นพระ
ความ
ปาง
มันเป็นปางอะไรครับหลวงพ่อ
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าปางอะไร
ปางสมาธิเรียกว่าเป็นพระพุทธสิงห์
พระสิงห์
พระสิงห์สอง นะครับ เรียกชื่อว่าพระสิงห์สอง ครับ